สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะเป็นรถยนต์นะคะ Toyota Altis กันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะขายดีมากๆนะคะสำหรับในเพชรยนต์ของเราแล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนนิยมนะคะใช้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือ Toyota Altis ตัวนี้เป็นตัว 1.6G นะคะปี 2016 ราคาตั้งอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นเองนะคะออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้สำหรับใครที่เป็นสาวกอัลติสนะคะต้องดูคลิปนี้เลยนะคะห้ามพลาดเลยนะคะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของรถคันนี้นะคะบี รบกวนคุณลูกค้านะคะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้บีหน่อยนะคะบีจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะให้ชมกันนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะกดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บีหน่อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะไฟคู่หน้าตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector กระจังหน้า3ชั้นนะคะเป็นโครเมียมนะคะตัวนี้ รถตัวนี้นะคะจะเป็นรถสีบรอนซ์เงินแล้วก็มาพร้อมกับแม็กนะคะเป็นล้ออลลอยจากโรงงานแล้วก็ลายของแม็กเนี่ยจะเป็นลายเฉพาะของรถรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะทั้งสองข้างเลยแล้วก็มือจับคันนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคาดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะเรียบหรูดูแพงนะคะสำหรับคันนี้นะนั่งสบายด้วยนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ปัญหาจุกจิกไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะเป็นรถปี 2016 ตัวนี้จะเป็นตัว G นะคะเป็นตัว G เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น 1.6 เลยนะคะเดี๋ยวเราดูด้านในกันดีกว่าเครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมพวงมาลัย multifunction แล้วก็ดูกันที่ไมล์ชัดๆเลยค่ะ ไมล์อยู่แค่ 140,695 กิโลเมตรนะคะเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตะเข็บเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยย่นด้านในนะคะตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีครีมภายในกว้างขวางนะคะนั่งสบายนะคะนั่งสบายแน่นอนนะคะจะใช้ในครอบครัวจะใช้ทำไปทำงานนะคะเดินทางต่างจังหวัดนะคะสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ถ้าชอบคันนี้นะคะจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะโทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 0647686572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้คุณลูกค้าใต้โพสต์กดแอดไลน์มาหาบีได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสอบถามรูปรถเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะขอ location นะคะทักมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะเดี๋ยวเราย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะตัวนี้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มาอยู่แค่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ สภาพเดิมๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบจับรีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ